ได้เวลาวิ่ง
มึงด่านายกเหรอ ด่าตุ๊กตา อ๋อแล้วไป
พัฒนาการของคนรุ่นใหม่ในการต่อต้านเผด็จการดิฉันจะขอแสดงความยินดี กับปรากฏการณ์ และเนื้อหาที่มีคนรุ่นใหม่ ต่อสู้เพราะดิฉันดูแล้วว่า เขาเข้าใจ คือหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โห นะโดยเฉพาะฝ่ายอนุรักษ์นิยมเด็กๆพวกนี้จะไปรู้เรื่องอะไรอย่างแถลงการของเยาวชนปลดแอก เรื่อง ขอประเทศที่เป็นของประชาชน เขาขอประเทศที่เป็นของประชาชน ได้ยินหรือเปล่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะสามปอและรัฐบาลพูดง่ายๆว่าคณะธิปไตยเนี่ยได้ยินหรือเปล่าว่าเด็กรุ่นใหม่ขอประเทศที่เป็นของประชาชน เขาไม่ได้ขอเพื่อตัวเขาเองนะเพียงแค่คำขอตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้แล้ว ว่าเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ แล้วชะตากรรมของแกนนำรุ่นเก่า มันก็ทำให้เขารู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะเจอกับอะไรข้างหน้า แต่ดิฉันเสียใจที่อยากจะบอกกับคณะผู้สืบทอดการทำรัฐประหาร พูดง่ายๆตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมว่าก็คือเผด็จการและผู้สนับสนุนทั้งหลายว่า ท่านคิดว่าท่านได้จัดการประชาชนที่เป็นอะไรไปแล้วไม่จริงตอนนี้ดอกไม้บานสะพรั่ง แล้วคนเหล่านี้เป็นเยาวชน รุ่นนะซึ่งภาษาก็เรียกว่า Gen Z อายุประมาณยังไม่ถึง20 ปีด้วยซ้ำ นะยังไม่นับเด็ก10 ขวบนะซึ่งเขาขนานนามว่าเป็น Gen Alpha นะว่าเขาจะคิดยังไงขนาด Gen Z Gen Y เนี่ย คนเหล่านี้เขาอยู่ได้เทคโนโลยี เขาอยู่ในสังคมโลกาภิวัตน์ ดังนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าโรงเรียน และผู้ควบคุมประเทศเนี่ยควบคุมความคิดควบคุมความรู้เขาได้ คุณควบคุมประเทศด้วยอาวุธได้ แต่คุณควบคุมความรู้ ความคิดนะของประชาชนและเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ เด็กเจเนอเรชันใหม่เนี่ย ครูเขาแท้จริงเนี่ยอยู่ทั้งโลกเลย แล้วเป็นโลกตั้งแต่ยุคก่อนมาถึงยุคนี้นะก็ท่านผู้นำยังพูดเองว่าเข้าไปหาอะไรใน Google อันนี้เนี่ยยิ่งกว่า Google อีก คนเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถที่หาความรู้ได้ ฟังที่เวลาเขาพูด เขายังสืบสาน ต้นทานความคิด ความเข้าใจในการต่อต้านเผด็จการเนี่ยจากคนรุ่นก่อนนะ อย่างที่เดียนฟัง ถีบลงเขาเผาลงถังเดียนอยากจะถาม คนแก่ๆทั้งหลายรู้หรือเปล่าแต่เด็กรู้ เยาวชนนี่รู้ เป็นกรณีที่พัทลุง ที่มีการ จับประชาชนนะ แล้วก็ที่สุราษฎร์ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ถีบลงจากเฮลิคอปเตอร์ คนเป็นๆเผาในถังน้ำมัน อันนั้นตอนนั้นคือกลัวคอมมิวนิสต์ นะเพียงแต่เขายังไม่ได้พูดเรื่องเผาบ้านนาทราย เขาสามารถอ่านบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ ได้ สามารถเข้าใจการเมืองการปกครองระบบศักดินา แล้วก็มาถึงคณาธิปไตยเขาใช้คำพูดว่าขอประเทศที่เป็นของประชาชน เขาก็รู้แปลว่าเขารู้ว่าการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยควรจะเป็นอย่างไรดังนั้นเนี่ยเราสู้มา อาจจะ40กว่าปีนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องอวดอ้างไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเก่งกว่าคนรุ่นนี้เพราะว่า คนรุ่นนี้นั้นเนี่ย ใครๆในโลกนี้ก็เป็นครูเขาได้ หนังสือกี่เล่มก็เป็นครูของเขาได้ที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีเคยบอกว่า นายไม่อ่านหนังสือนายจะไปรู้อะไร อันนี้ก็เหมือนกันถ้าจะมีการไปบอกเด็กว่าไม่ไปช่วยแม่ล้างจานมันก็เป็น วิวาทะซึ่ง เป็นการพูด คือคล้ายๆกับว่าเป็นการพูดแบบเห็นแก่ตัวทำไมไม่ช่วยพ่อแม่ล้างจานอันนี้ที่จริงเป็นคำพูดที่แสดงถึงลักษณะที่เห็นแก่ตัวและครอบครัว แต่ขอโทษคนที่มาทำงานการเมืองเขาไปไกลกว่านั้น เขาจะช่วยครอบครัวแค่ไหน มันเป็นดุลพินิจและข้อตกลงในครอบครัว แต่ถ้าหัวใจยิ่งใหญ่ นะเขาไม่ล้างจานในบ้านก็ได้ แต่เขาไปล้างจานในที่ชุมนุมเขาไปรับใช้ประชาชน ดังนั้นถามว่าระหว่าง รับใช้พ่อแม่ก็โอเค กับรับใช้ประชาชนเนี่ย ความยิ่งใหญ่มันเทียบกันไม่ได้หัวใจมันก็เทียบกันไม่ได้ ดังนั้นยิ่งพูดอย่างนี้ ยิ่งดูถูกตัวเองว่าเฮ้ย เด็กๆเนี่ย ของตัวเองก็พอนั่นมันคือคนรุ่นคุณ ซึ่งจริงๆแล้วคนรุ่นจะเป็นที่เรียกว่า baby boomer รุ่นตั้งแต่พวก50ขึ้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัว ลักษณะความคิดที่ เห็นแก่ครอบครัวหรือว่าไต่เต้าเนี่ย ก็จะสูง ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ย หัวใจเขาความรู้เขา แล้วก็โลกของเขามันกว้างกว่า คือโลกเขากว้างกว่าโลกของคนรุ่นเดิมเยอะในทัศนะอาจารย์นะ และเมื่อโลกเขากว้างกว่าความรู้เขากว้างกว่าความกล้าหาญ และวิสัยทัศน์ อย่างที่เขาบอกเลยว่ามันกว้างกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าทำไมอ้างว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่มีงานทำนะ เขาบอกอนาคตเขาไม่มีอยู่แล้วถ้าขืนรัฐบาลยังเป็นแบบนี้ นี่คือวิสัยทัศน์ของเขาซึ่งคนแก่ๆจำนวนหนึ่งมองไม่เห็นแต่เด็กๆมองเห็นว่าไปไม่รอดแน่นอน นะชีวิตเขาและชีวิตเพื่อนและชีวิตของประเทศไปไม่รอดแน่นอนถ้าประเทศยังมีการเมืองการปกครองแบบนี้เศรษฐกิจก็ไปไม่รอดสังคมก็ไปไม่รอดพวกเขาก็ไปไม่รอดจะว่าไปเขาก็ต้องทำเพื่ออนาคต แต่นี่พวกคุณก็สอนให้เห็นแก่ตัวอีกแล้วอุ้ยมาม็อบแบบนี้จะไม่มีใครรับไปทำงาน นะไม่เห็นมีปัญหา อาจารย์ก็เคยเจอปัญหานี้ นะแต่เรารู้ว่าเราจะจัดการกับครอบครัวอย่างไร ส่วนตัวอยู่ตรงไหน ส่วนรวมอยู่ตรงไหน ถ้าตัดสินใจว่าชีวิตนั้นเพื่อส่วนรวม ก็ต้องจัดการส่วนตัวได้อย่างถูกต้อง อย่างรับผิดชอบได้ระดับหนึ่งถ้าคนเรากล้าที่รับผิดชอบต่อส่วนรวมเนี่ยเขารู้วิธีจัดการไม่ต้องไปสอนเขา มันต่างกันลิบเลยในเรื่องขนาดของหัวใจและในวิสัยทัศน์ เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ต้องไปชูกำปั้นว่าผมไม่มีอาวุธไม่ต้องไปสู้กับวาทกรรมชายชุดดำเผาบ้านเผาเมืองเพราะอะไรเพราะเขาแต่งตัวเป็นการ์ตูน เขาออกมาวิ่งแล้วเขาร้องเพลงคุณอย่าวาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองเอาวาทกรรมชายชุดดำนู่นชายชุดดำเราเห็นขึ้นไปปีนไปเอาอะไรนะถุงไปคลุม นะนั่นแหละชายชุดดำตัวจริงปรากฏแล้วในตอนนี้ แต่ว่าลักษณะของเยาวชนรุ่นใหม่นั้นเนี่ยถ้าคิดในแง่ครีเอทีฟนะ อันนี้แตกต่างในโลกเลย ยังไม่มีอาจารย์เท่าที่อาจารย์รู้นะไม่มีม็อบที่ไหนในโลก ที่เป็นม็อบการ์ตูนมันมีทั้งเนื้อหาที่แอบแฝงการวิ่งของหนูแฮมสเตอร์ แล้วก็มีการเปลี่ยนเพลง รูปแบบเนี่ยนะพูดง่ายๆว่านี่ถ้าเป็นครีเอทีฟโฆษณานี่ได้รางวัลปังเลย แต่เผอิญนี่มันไม่ใช่เรื่องของการโฆษณาในโลกนี้ ประเทศไทยมาเป็นที่หนึ่ง ในเรื่องที่ใช้การ์ตูนประท้วงเพราะอะไร เพราะว่าความโหดเหี้ยม ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยนั้นมีมาก จนกระทั่งเด็กรุ่นใหม่เขาต้องสรรสร้างหาวิธีเพื่อที่จะสู้ก็คือเอาความสดชื่นเอาความน่ารัก เอาความไร้เดียงสามาสู้กับไอ้ผู้ใหญ่แก่ๆที่อำมหิต นะที่ใช้ปืนยิงหัวประชาชนได้แน่นอนการต่อต้าน รัฐบาลเผด็จการ กับ การต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย มันไม่ใช่งานรื่นเริง มันไม่ใช่งานเลี้ยงตามภาษาคืองานปฏิวัติไม่ใช่งานเลี้ยง แต่ว่าพัฒนาการ ของการที่ต่อต้านกับเผด็จการที่โหดร้ายโหดเหี้ยมเนี่ยนะฮะโดยเยาวชน รุ่น Gen Z เนี่ย ในทัศนะอาจารย์นะมันเด็ดกว่า มันก็ต้องสู้กันอย่างนี้แหละ แต่วิธีการที่จะเอาม็อบมาชนม็อบ คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไปไหนไม่รอด ก็จะต้องคิดแบบนี้แหละ ก็คือคิดเดิมแบบเดิม เยาวชนเขาไปไกล แต่ผู้ใหญ่เนี่ยที่ใจอำมหิต ยังเหมือนเดิม คุณเรียนรู้จากเด็กสิคะ ว่าคุณควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเดนอยากจะถามว่าคุณโหดเหี้ยมพอ ที่คุณจะมาจัดการกับเด็ก Gen Z อายุ10 กว่าปีไหม ทั้งใสทั้งซื่อไม่มีใครอยู่ข้างหลังแน่นอนเพราะผู้ใหญ่ไม่มีใครคิดออกเรื่องหนูแฮมสเตอร์ ไม่มีใครคิดรูปแบบอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้น คุณจะเอาปืนมาไล่ยิงหนูแฮมสเตอร์ก็ลองดูสิคะ
เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ ภาษีประชาชน